สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเช็คมัดไฟคลิกคาบูนะครับ เสียหรือเปล่านะครับ หรือว่าปกติ ก่อนอื่นผมจะมาเช็คสายไฟนะครับ สีขาวกับสีเหลืองก่อนนะครับ ว่าสายไฟมันขาดในหรือเปล่านะครับ เปิดมัลติมิเตอร์ไปที่ระบบเสียงนะครับ เป็นรูปเสียงนะครับ จี้เส้นไหนก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งปกตินะครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดค่าความต้านทานของมัดไฟนะครับ นี่นะครับ ผมเปิดไปที่ สองร้อย โอห์มนะครับ สีดำนี่ผมจะจี้ลงกราวนะครับ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด โอห์มนะครับ ต่อไปก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นสีเหลืองหนึ่งจุดหนึ่ง โอห์มนะครับ หรือ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถือว่าปกตินะครับ มัดไฟคลิกคาบูนะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบไฟอะไรนะครับ ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็ดูใน YouTube เอานะครับ แล้วก็เอามาทำตามแล้วนะครับ หลายช่างนะครับ ใน YouTube เยอะแยะนะครับ เขาก็สอนครับขอบคุณมากครับที่มารับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ